น้ำมั่งฝนตกที่แล้วมันน้ำหลายนะ <laughs> ย่านแบบว่าติดเหลืองติดแดงอีกประมาณนั้นก็เบิ่งอยู่แต่ว่าก็ลงไปเรื่อยๆม่วน <laughs> มีเวลาก็เลยไล่ไปก่อนนะคะเพื่อว่ามือหลังเฮาบ่มีเวลาจังซี่นะคะดีมากเลยค่ะยายค่ะขอบคุณค่ะก็เฮ็ดไปนะคะเฮ็ดไปซ้ำมีเวลาคือกันยายคือกันบางมื้อก็มีคลิปลงบ้างบางมื้อก็ตามเกณฑ์ตามที่เคยลงบางมื้อก็บ่ครบประมาณนั้นดีใช่ไหมคะยายยังไม่ได้ลงพรุ่งนี้จะได้ลงไปหาหลานแล้วค่ะ อันนี้ก็เลยชวนชมทุกคนค่ะสวัสดีค่ะยายสวัสดีนะคะสองรากเลยวันนี้ต้องเอาลงกระถางสองต้นนี้สองต้นนี้ใกล้จะถึงหรือยังเฮ็ดบ่เป็นคือกันอายคือกันในตะกี้ก็เป็นคนแบบนั้นอยู่กับเด็กนั่นแหละกันนั่นแหละก็เลยคิดว่าจะเอาไปลงกับเป็นกับน้องนะเสียออกหักเงากระตัดออกมาเดี๋ยวมื้อเช้าสิลงคลิปอ่ะก็จะเอาลงกระถางไว้นะฮะไล่ไปน้ำไล่ไปน้ำก็เลยนี่แหละตัดอันนี้ไปน้ำแต่แปลกได้ดอกซ้อนเนี่ยชวนชมยายพูดมากว่าดอกซ้อนไปสองรากเลยวันนี้ต้องเอาลงกระถางสองต้นนี้สองต้นนี้ใกล้จะถึงหรือยังอันนั้นอันนี้อย่างสินะประมาณนั้นสำหรับยายสังวางสิมันก็เบิ่งไงยายสังยิ่งผู้ใดเบิ่งยายสังกินเนี่ยแข่งเป็นแต่แสบว่ายายเพียงใจเราไปย่ำทายเพราะว่าไปพุ่นบ่มีคนทายให้เลยนะคะนั่นผู้ใดเนาะคุณพูนยายพูนยายพูนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปในรถในนั่นจังสนะแต่ว่าสำหรับยายสังมักนั่งกลางเว้นเพราะว่ามันนั่งกลางคืนเฮาก็นอนบ่หลับคือเก่าไปกับรถกับเรือเนาะเพราะว่าโหดต้นไม้ปลูกต้นไม้หลายประมาณนั้น แล้วแต่สถานการณ์เนาะมันมีหลายอารมณ์กับพยายามจะเฮ็ดให้ไปม่วนๆนั่นแหละมันยังบ่ยังก็สร้างเว้ากับหมู่หลายๆคนแล้วก็คือว่าบ้างในอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งก็แล้วแต่สะดวกสินะแต่ว่าในอาทิตย์หนึ่งต้องมีประมาณนั้นล่ะนะก็เลยพยายามนะยายสังกับตามมานั่นแหละมื้อใดสะดวกก็เลยไล่เนาะค่ะเนาะมันบ่แน่นอนมื้อหลังเฮายากเฮาก็บ่ได้ไล่ก็เลยแบบมื้อนี้ก็เฮ็ดขึ้นไล่ซะประมาณนั้นนะมีเวลาก็อึดซุมื้อนี้เนาะรถบ่อึดไม่หลายสายหลายเส้นซุมื้อนี้เดินทางมันสะดวกแล้วเพราะว่ารถหลายมันบ่คือสมัยเฮาสมัยแต่เฮาเบิ่งนั่นน่ะยายสังก็คือกันยายสังก็คิดจังซั่นน่ะคิดคือยายพูดนั่นล่ะคือจังไดก็เอาคลิปกินนั่นล่ะเป็นหลักเพราะว่าคลิปพวกนี้เฮาต้องส่วนเฮาสิไปหาคนแค่น้องก้าวสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทุกคนนะคะสวัสดีทักทายทุกคนค่ะยายสังมีเวลาก็เลยตั้งกล้องไล่ไปนะคะเพื่อว่ามือหลังเฮาบ่ได้ไล่ยายสังพยายามคือช่วงนี้มันมีเวลาก็เลยไลฟ์ไปก่อนตรงนี้มีเวลาก็ไลฟ์ไปก่อน มื้ออื่นเดินทางก็จะบ่มีเวลาเผลอๆลงคลิปก็ยังอายหมายถึงเรา แล้วแต่อารมณ์ก็จะบอกพี่ตุลมาถ่ายให้หน่อย อีกละมันจะจมประมาณนี้แต่ว่าการเข้าถึงนั่นนะหนูวางสั่นมันต้องให้ครบแน่เนาะก็เลย เฮ็ดไปไล่ไล่ไปนั่นไปสั่นนะคะ ไล่ไปด้วยทำงานไปด้วยสิไหมคะก็เลยขออนุญาตว่าตั้งกล้องไปน้ำแล้วเฮ็ดเวียกน้ำคนล่าฝันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคนล่าฝันในไก่จะเกินเนาะใกล้จะผ่านแล้วมั้งเนาะน้องนงเนาะใช่ไหมเหลือเยอะไหม เหลือเยอะไหม ขอให้ผ่านเลยไวนะคะช่องทางที่ เพิ่นให้เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดให้ครบทุกช่องทางแต่ว่าการไลฟ์สดบ่จำเป็นว่าต้อง ทุกมื้อจังซี่นะประมาณ เอาออกดีกว่าเพื่อตัวนี้จะได้ขยาย <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเด้อสวัสดีจะย้ายจอยขอจับเราเป็นคนอ่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะคุณหองเราจะเป็นคนมีอารมณ์ดีอะไรผู้อายจะบ่ค่อยปานใดจังซี่นะ <laughs> มีแต่คลิปงาน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆยายสังมักจังซี่เนาะเนี่ย ทำไปเรื่อยๆอันนี้น่าจะเอาอันนี้ออก จะเอาไปไทยไม่ได้เจอกันนานนะคะสบายดีนะคะคุณอุทัย <laughs> ป้าอุทัย เป็นคนมักมวนมักเล่นคือกันกับยายสังอะไรทักทายทุกคนเด้อค่ะเด้อ ยายสังก็ทำงานไปตาม หน้าที่ยายสัง ทำไปตามหน้าที่ใดผ่านไปผ่านมาเพื่อเจ้าจังหวะว่างกับจังเสียมาปะกับไม่ได้อะไรนะก็คือ ยืนยันตัวตนไปทำหน้าที่ให้มันครบช่องทางครบ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านนะคะเจอกันอีกค่ะ คนจะเบิ่งหลายเพราะฉะนั้นบ่ต้องไปคิดหยังคลิปกินน่ะลงได้ตลอดเวลาบ่ว่าสั้น บ่ว่าคลิปสั้นบ่ว่าคลิปยาวจังไดก็มีผู้เมื่อวานเอาบอนไซมาขามเอาบอนไซมาเฮ็ดมาเนี่ยเอาไอ้ชวนชม นี่เอาชวนชมมาตัดมาแต่งบ้างอันรากอันใดมันเน่า ประมาณนั้นป.5/5 จะอุ้ยใกล้แล้วอีก5นึงก็ อุ้ยไม่น่าจะทั้งหมดว่าถ้าทุกหลายๆคนไหนเฮามาพอกันอีกแล้วนี่เขาจึงบอกว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญเนาะเป็นโชคชะตาหลายๆคนสาธุสาธุยายก็คิดแต่ว่า มองปลูกมันหน่อยมามองบ้านยายสังอ้อมๆแอมหน้าบ้านเนี่ยมัน บอกกว้างเนาะ <laughs> ปังๆรวยๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปค่ะเพื่อนๆเฮ็ดไปสุขไปนะคะยายสังกะ มือสองมือก็คือว่าน่ะเลี้ยงน้ำเลี้ยงหลานชีวิตส่วนเล็กน้อยก็จะเอาอันนี้ลง เอาลงก็ จะไปซื้อตั๋ว ไปซื้อตั๋วเนี่ยวันทวัดเนี่ย3 โล 4 โลนะคือที่แบบว่าเขาบ่มีปฏิสัมพันธ์ไหนกันก็หายออกไปเลยห่างไปเลยผู้ใดที่เขามีปฏิสัมพันธ์กันดูๆน่ะจะวนเวียนจะกลับมาอยู่คือเก่า เขาวันนี้มาจะไปดูตั๋ว รถ เครื่องบินไม่ไหวหรอกเราไม่ได้ล่วงหน้าเนาะเราไม่ได้ เฮ็ดไปมวนๆน่ะนะสะสมไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ถามว่าระวังกฎระวังเกณฑ์อยู่อุ๊ยขออภัยอยากไอ <coughs> ว่ามื้ออื่นก็เดินทางแล้วก็หลังจากนั้นก็ 2-3 มื้อกว่ามันจะอยู่โตก็คิดว่าก็เลยแบบอะไร2 มื้อติดกันครับเขาสะสมไว้ สัปดาห์ละ1 ครั้งโอ้เป็นคนกินแซ่บอยู่แล้วก็เลยว่า นั่นล่ะลองไปคลิปกินล่ะแล้วสังเกตเพจใหญ่ๆนะเพจใหญ่ๆที่บางคนที่เขาเจ้าอยู่ในช่อง YouTube หรือช่องใดต่างๆเนี่ย คลิปกิน ลงใส่เสียงเพลงกันมาล่ะก็เลยใส่เสียงต่างๆมาเข้ามาเลยก็พยายามเบิ่งก็คือตามมา ผู้เพิ่นผ่านก่อนผู้เพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นบอกอะเนาะก็พยายามมา เตือนอ่ะอาทิตย์นี้ยายสั่งกับมีไรหมู่วานกับมื้อนี้ คิดว่า <coughs> โอ้ยขออภัยคิดว่าหลังจากนี้มันสิส่วนจะไปลงโตเนาะก็ตามนั้นตามนี้ มวนเนี่ย <laughs> มานั่งเบิ่งคลิปจากของห้างเถื่อกันมันแต่อยากหัวอันนี้เว้าย้อนแล้วย้อนอีกเนาะบอกอันนี้ไปเบิ่งคลิปหมู่คือกันลงไปมวนๆแต่ว่าก็แค่เฮาก็ระวังกฎระวังเกณฑ์อยู่คือเก่าแต่ว่าก็พยายามว่าม่วนๆไปเฮ็ดให้มันม่วนอยากลงไปลงไป <laughs> แต่คือซุมื้อนี้เนาะ รถบ่อึดไม่หลายสายหลายเส้น ซุมื้อนี้ เดินทางมันสะดวกแล้วเพราะว่ารถหลายมันบ่คือสมัยเฮาสมัยแต่เฮาเป็นเส้นตื่นเขาเอิ้นว่าเป็นคนเส้นตื่นเนาะมัน <laughs> ก็เฮ็ดไป คลิปเนี่ยจังหวะนี้โอ้ยจะลงไปกรุงเทพเนี่ยบ่มีผู้มีหมายถึงว่าบ่ลงคลิปบ่หยังไปก็มีบ้างก็มีทุกอย่าง มีทุกอย่างหมู่ที่หายไปอีหลีหมายถึงบ่ลงคลิปน่ะก็มี อุทัยไม่ได้เจอกันนานนะคะสบายดีนะคะคุณอุทัย <laughs> ป้าอุทัย เป็นคนมักมวนมักเล่นคือกันกับยายสังอะไรอันนี้อย่างสินะประมาณนั้นสำหรับยายสังวางสิ มันก็เบิ่งนะ ยายสังยิ่งผู้ใดเบิ่งยายสังกินเนี่ยแข่งเป็นแต่แสบว่ายายเพียงใจ ใจโอ้ยแต่ขั้นใส่หมวกเป็นคนมักใส่หมวกผมมันฟูกับมันฮ้อนแดดเนาะเนี่ยวันนี้ผมวันนี้แห้งคันวันนี้แห้งใส่หมวกแห้งนี่แห้งคันแล้วแต่ช่วงนะคะเอาที่เจ้าของสะดวกเอาที่เจ้าของสบายใจ สำคัญนะถ้าเฮ็ดคลิปนะคะเฮาบ่พร้อมเนาะถ้าเฮาบ่พร้อมคือใจเฮาแบบเฮาบ่สงบวันมาเยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันพี่ยาก็คงเรียกได้นี่ค่ะ ไปเฮ็ดไปสิเนาะค่ะพรุ่งนี้จะเดินทางแล้วพรุ่งนี้จะมื้ออื่นจะเข้ากรุงเทพแล้วเข้าไปหาหลานแล้ว หลังจากมื้ออื่นก็คือทำ เขาน้อยขนาดประมาณไล่พบปะจะครึ่งชั่วโมงคือเก่าน่ะประมาณนั้นว่า เลยขึ้นไล่ก่อนมื้ออื่นว่าจะเดินทางแล้วยายแต่ว่าบ่ทันได้ไปเบิ่งตั๋วอยู่ค่ะ เป็นไงบ้าง สบายดีใช่ไหมคะ ไม่ได้เจอ <laughs> สบายเอาเวลากลางคืนน่ะหมดอะ ถ้าเผื่อวันไหนยายว่างแล้ววันไหนเดี๋ยวยายก็เดี๋ยวว่าไปว่าไม่ได้เนาะไล่กลางคืนคือเก่านั่นหมดจ้ะไล่กลางคืนน่ะ มีคลิปหลากหลายคลิปนั่นเพราะจะได้มีคนถ่ายให้พ่อบ้านเพิ่นก็ถ่ายคลิปให้เป็นผู้ถ่ายอันว่ายายก็เฮ็ดไป ที่นี่คันลงไปพุ่นแล้วว่ามีผู้ถ่ายให้ยายก็แบบน้อยขนาดประมาณไล่พบปะจักครึ่งชั่วโมงคือเก่าน่ะประมาณนั้นว่า เลยขึ้นไล่ก่อนมื้ออื่นว่าจะเดินทางแล้วยายแต่ว่าบ่ทันได้ไปเบิ่งตั๋วเดือนแรก2 เดือนแรกอะ บางอันดูดีๆมื้อนึงดีดขึ้นมาอ้าวอ๋อประมาณนี้คิดถึงนะประมาณนี้โอ้ขอ ตอนนี้เวลาเราก็ไล่ไปนะคะทำงานไปด้วยโมงจังจะเปิดประตูขึ้นดาดฟ้านั่นสินะถ้าสมมติว่าเพิ่นเปิดแต่เช้าน่ะยายสั่งไปเฮ็ดคลิปแต่เช้าตี 4ตี 5ไปเฮ็ดคลิปถึงคอนโดเนี่ยจะโอเคเลยแหละที่นี่เพิ่นบ่เปิดใจหลาย เพิ่นให้เฮามาพ้อกันอีกแล้วนี่เขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญเนาะเป็นโชคชะตาหลายๆคนสาธุสาธุยะ